สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองที่น่าสนใจนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าชี้สถานการณ์ในประเทศตอนนี้เหมือนก๊อปปี้สมัยฮิตเลอร์กับสงครามโลก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการ สำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ในหัวข้อที่ว่ายุวชนเผด็จการ เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ ประชาธิปไตยเนี่ย ไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง ไม่ใช่แค่มีสภา และจะบอกว่านี่คือประชาธิปไตยพูดอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ในอดีตของมวลมนุษยชาติเนี่ยความเลวร้ายของสงครามชีวิตของมนุษย์ที่ล้มตายไปนับล้านล้านคนจากสภาเผด็จการ ที่มาจากการเลือกตั้ง ลัทธินาซีไม่ได้มาจากทหารนะครับ แต่มาจากประชาธิปไตยผ่านกระบวนการเลือกตั้งเลย แล้วก็ไปสร้างเผด็จการรัฐสภาขึ้นมา ฮิตเลอร์สร้างยุวชนฮิตเลอร์ด้วยการปลุกระดมเยาวชนให้เข้าร่วมผ่านการสร้างวาทกรรมและการสะกดจิตหมู่ สร้างความเกลียดชังทำลายระบบครอบครัวดึงเด็กๆออกจากพ่อแม่ให้เข้าร่วมกองกำลังของฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์มุ่งเน้นสร้างการศึกษาครอบงำความคิดเด็กผ่านรับระบบการเรียนการสอนในโรงเรียน เด็กเยอรมันอายุตั้งแต่ สิบสี่ ปีขึ้นไปเนี่ยจะต้องเข้าเป็นสมาชิกยุวชนฮิตเลอร์เนื่องจากถูกแรงกดดันจากสังคมทั้งในโรงเรียนและจากเพื่อนๆให้เข้าร่วม ใครที่ไม่เข้าร่วมเนี่ยจะกลายเป็นแปลกแยกและก็ถูกตรวจสอบพ่อแม่จะทำผิดกฎหมายหากไม่ยอมให้บุตรเข้าร่วมกิจกรรมของยุวชนฮิตเลอร์ ครูเก่าๆที่ไม่เห็นด้วยหรือว่าต่อต้านฮิตเลอร์จะถูกให้ออกแล้วก็ทดแทนด้วยครูใหม่ๆที่มุ่งเน้นการสร้างอุดมการณ์ของนาซี จุดจบคือสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ และก็ความตายของคนจำนวนนับล้านล้านคนและความล่มสลายของสังคมโลกเยอรมันถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศกรุงเบอร์ลินก็ถูกแบ่งออกเป็นเบอร์ลินตะวันออกที่สหภาพโซเวียตเนี่ยควบคุมอยู่ แล้วก็แบ่งเป็นเบอร์ลินตะวันตกที่สัมพันธมิตรสามฝ่ายแบ่งกันดูแล ต่อมามีการสร้างกำแพงกั้นระหว่างเบอร์ลินตะวันออกกับเบอร์ลินตะวันตกเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวตะวันออกหลบหนีมาฝั่งตะวันตกซึ่งต่อมาเราก็เรียกว่ากำแพงเบอร์ลิน ภายหลังการรวมประเทศเนี่ยกำแพงเบอร์ลินถูกทุบทำลายโดยชาวเบอร์ลินส่วนที่เหลือของกำแพงก็มีศิลปินไปวาดภาพทำเป็นเสมือนกับแกลเลอรี่ที่เราเรียกกันว่า East Side Gallery นะครับ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเหมือนกับจะก๊อปปี้มาเลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่ปลุกระดมให้รักชาติคลั่งชาติเท่านั้นแต่เป็นการปลุกระดมให้เกลียดชังวัฒนธรรมของชาติไทย เกลียดชังความเป็นไทยต่อต้านสังคมต่อต้านครอบครัวและพ่อแม่ชื่นชมตะวันตกลืมกำพืชของตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหน